ไปพี่น้อง พ่อคำเพชรสิลงโขงเด้อบัดนี้ ไปยามเบ็ดคือเก่าแล้วพี่น้อง จอดมอไซค์ไว้นี่ บ่ได้เอาลงไปนำคือคู่เที่ยวคู่เทื่อเนาะ รอบข้างก็เป็นป่าแหละ ทางมันเละหลายพี่น้อง ฝนตกเนาะ ทางมันเละที่ <laughs> สิไปไสได้ เจ้าของสวนเพิ่นก็ลงไปเอาลำไยนะพี่น้อง ใส่รถกระบะรถปิกอัพ แล่นลงมื้อหนึ่งสองเที่ยว สามเที่ยว เพิ่นไปเอาลำไยมาขาย ทางมันก็เลยเละ ฝนตกรินแหน่เมื่อวานมื้อก่อนเนาะ ไปย่างยาย ที่พี่น้อง ทางลงสวนลงโขง ทางพ่อคำเพชรเที่ยวประจำหั่นละ เละตุ้มเป๊ะเลยเนาะ โอ้ เลยบ่อยากเอารถมอเตอร์ไซค์มา ลงกับแม่น้องพรทิพย์ ไปเบิ่งน้ำโขงนำ น้ำโขงก็ขึ้นหลาย ไปย่างนำกันพี่น้อง ย่างนำกัน ไป
หาหน่อไม้นำ
ที่พี่น้องหนทาง รถแล่นเที่ยวมืด เอามืดจึงว่าฝนตกรินแน่นะเนาะพี่น้อง ย่างไวยายต้น
ทางลงโขงพอก็ประมาณนี้
เออ หม่องนี่รถปิกอัพเพิ่นสิเลี้ยวสิกลับอยู่นี่ มันก็เลยแฮงเละ เออ รถพ่อใหญ่ฟอง เอามาเก็บหมากลำไย เก็บหมากลำไยไปขายพี่น้อง มาสวนลำไยเพิ่น หายาวๆนำกันนะพี่น้อง จนฮอดโขงพุ้นแล้วเฮา ไปย่างไว ยายต้นย่างไว นี่เนาะ ทางของลำไยต้นนี่เพิ่นสิบ่ทันเอานี่ เป็นแซงเป็นผัวเป็นโงนอยู่พี่น้อง เพิ่นหน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ ไป ไป ลักลำไยเพิ่นละย่างไว บ่ว่าดอก ไปย่างให้ไว ฟ้าวไว เข้าสู่สวนหมากลำไยล่ะพี่น้อง มันหกดอก เพิ่นก็ปาให้มันเกิด มันหมากธรรมชาติมันล่ะแต่ละต้น แต่ว่าช่วงทางนี่เพิ่นเอาเลือกเครื่องตัดหญ้ามาตัด โอ้ หมากลำไย เป็นปั่นเป็นโงนอยู่พี่น้อง
บันไดค่ะ อุ้ย มีบันไดสูง อุ้ย โอ้ย บ่มีเทื่อ อุ้ย ต้นนี้เฮ้ย
เพิ่นหาเก็บทางในพุ้นพี่น้อง พุ้น ทางในพุ้นเพิ่นเอา พวกมาขุดจิรอดอกรถ
โอ้ยเห็นครัวอยู่บ่
ห่วยควายเต็มที่อยู่ของเสานี่ มันขึ้นมาน้ำมันบกน้ำมันขึ้น เพิ่นสิเอาทางในพุ่นพี่น้องลำไยมันหนัก
ตัดถึงเลย
ไปย่างไปแฮะย่างไป
รถมันเอาพวก
รถก็จะมาขุดจิรอ มาทางนัง หน้าหาง อันนี้คือสวนลำไยพี่น้องเอ้ยพุ่น งามันหนักหน่วยมันลายมันก็หักลงน้ำ หักเจ้าของเพิ่นก็เอาซ้ำเอาได้แหล้วเนาะตัวใดมันหักมัน
หักไปเลย
อันนั้นก็ป้าไว้ บ่เอา มันหนักหน่วยมัน ไปพี่น้องสิฮอดโค้งแล้วไปเบิ่งน้ำโค้งมานี่ไป สาวจิโร่บ่แม่น อิหยังพี่น้องเอ้ยต้นนั้นเนาะบ่ได้เกิดได้พุดได้ อันนั้นละจิโร่นั้นบ่ได้ออกแม่แพร่ลูกละ บ่ผู้หนึงกับผู้หนึงละว่ามาแต่ละมื้อ ขุดเบิ่งในทางเที่ยวพอคำเพชร จนสิเหยียบจนสิตกหลุมแข้งขาหักละพี่น้องเอ้ยมีแต่หลุมจิโร่ ทางเป็น คนก็กินขนาด กินจีโปมจิรอนี่นะเนาะ บ่ว่ากันดอกว่า พวกนี้พี่น้อง น้ำโค้งขึ้นหลายเด้ โอ้สิท่วมมานี่ละ พอคำเพชรก็เลยใหญ่หลอบกุ้งขึ้นเอาไว้พี่ โค้งขึ้นไว้ ในเรือพอคำเพชรหันใส่หันครัวอยู่ ไปพอคำเพชรสิออกยามเบ็ดก่อนพี่น้อง ยามเบ็ดก่อนจะข้าว
มาลุ้นน้ำกันค่ะพอน้องพรออกสิออกไปยามเบ็ดล่ะ เอากุ้งขึ้นก่อนเอากุ้งขึ้นเรือก่อน อุ้ยกุ้งจะลายเนาะเท้า
เสียบ เนาะนี่
น้ำขึ้นไวค่ะ
พ่อก็เป็ดสิไปผู้เดียวดอกบ่ให้ แม่เพิ่นสิไปนำ
น้ำมันหลายพอเลยบ่ให้ขึ้นเรือนำ เอาไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
น้ำแหย่ไปจั่งซั่นบาด เป็นไง
ข่อยบ่ขึ้นคัดท้ายเรือนำบ่ เอา ได้อีหยังพุ้น อุ้ย น้ำขึ้นเพียงต้นไม้เจ้าละเฒ่า มันกายเก่าแล้วบ่
กายหลายแล้วเด้
เปียกแล้ว
กายเก่าหลาย
เลื่อยต้นอันนั้นแหละเนาะ
โอ้ย น้ำเป็นเวิร์นนี่นี่ มันสิอ้วนไป
ให้ข่อยคัดท้ายเป็นหยังล่ะพ่อ
คัดแนวใด คัดท้าย
เอา
บ่เข้าใจเจ้า
คัดวาดไปหั่นแหละ
ว่า เอาหมองมันก็สิไหลลงเองมันโถ่เว้ย มันมีขอนไม้ปานใด แต่ว่าต้องเอาไป
ไปแล้ว ออกไปแล้ว ฝนก็ตกลงมา น้องใหม่ได้พ่อเอ้ย น้ำขึ้นหลาย ไม้ก็จะไหลลงมา ถ้ามีลุ้นนะบอกให้เด้อ ออกไปวังๆ เลย มิดพี่น้องเอ้ย บ่มีเลย
เอาแล้ว เส้นที่สองนี่ นี่เส้นหนึ่งเส้นสองเด้ ว่างหันได้สองโต สามโตน้อยๆ เขาออกนอกร้านก็บ่ถือดอก ปลายังบ่กินเบ็ดอยู่ เศร้ากินเบ็ดหลายวัด
น้ำขึ้นหลายมันเซาเล่นแล้ว เส้นสองก็มิด แต่ว่าน้ำหลายมันก็สมควรถืกเด้ แต่ว่ามันก็มิด คือบ่กินเบ็ด ของบ่พ่อ เปียกของอีกละ เส้นเทิงนี่ของเลยๆ หมานปลาใหญ่บ่ เฮ้ย พู้นน่ะ อุ้ย ขอนไม้บักใหญ่เลยลงมา พู้น จะเป็นอิหยังพี่น้องเอ้ย พู้น เอาขอนไม้เด้อเฒ่าเอ้ย ขอนไม้ไหลลงสนั่นอยู่พ่อเอ้ย แนมหลังเลยเด้อ จักแม่นอิหยังไหลลงสนั่นสนะพู้น เข้ามาแล้ว มานอยู่บ่พ่อ
ไม่หมานไม่หมาน
ไม่หมานพะนะ เที่ยงบ่มีรุ่นที่สาร
บ่เลย
ว้าว เข้ามาแล้วบ่มานเลยเที่ยง นะบ่เป็นหยังมื้อแลงเอาใหม่
<laughs> มีรุ่นอยู่มีรุ่นอยู่พี่น้องเดี๋ยวเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งอยู่ในเรือนี่ปลา อยู่ในเรือนี่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อคำเพชรสิโซ่
ใส่
โซ่โซ่โซ่เบิ่ง โซ่โซ่ก่อน นี่
ตัวใหญ่เนาะ
<laughs> หน่อยพี่น้อง ซึ่ง ปลาบ่กินเบ็ด เอ๊ะประมาณนะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านคือเก่าล่ะครับผม ขอบคุณหลายๆ